ดูหน้าตาดูหน้าตาคนคนคนตก
หล่อไหม
หล่ออิฐหล่อปูน <laughs> ปรากฏคู่กับแสงจันทร์นะครับตัวนี้โอเค ผลงานวันนี้ครับ น่าจะได้ สามสี่ โลอยู่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนานาทุกคนนะครับผม สวัสดีนานาทุกคนสวัสดีนานาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับจะพามาตกปลากดนะครับน้ำ จาก อำเภอ นิคมนะครับผม ฝั่งโน้นนะครับ ไหลลงสู่ลำห้วยนะครับผมเป็นลำห้วยบังอี่นะครับ แถวบ้านผม ฝนยังไม่ตกเลยครับ น้ำไม่มีนะครับฝายแถวบ้าน แต่ว่า น้ำที่มานี่ก็คือเป็นน้ำต่างจากอำเภอนะครับไหลมาเรื่อยๆนะครับมารวมตัว ปลากดก็เลยขึ้นมานะครับผมจากแม่น้ำโขงนะครับ ก็เลยพามาตกปลากดนะครับคลิปนี้ครับ มาดูหมายไว้ตอนกลางวันนะครับผม ก็ให้น้องๆเข้ามาก่อนนะครับ ก็เพิ่งกลับจาก ไปทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามมาดูมาชมกันครับมาลุ้นกัน จะมีตัวไหมจะได้ตัวหรือเปล่านะครับคลิปนี้ ทางลงก็สุดโหดนะครับ หมายนี้ครับเคยพามาแล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โดดีทีฟิชชิ่งครับตอนนี้
ลงเลยปลากำลัง
ทักหาบรับ
แต่หาบทตอบ
เนี่ย ทักหาไม่ตอบ
เขาลงมาลงขายตอนนี้
โอเคฮะ เดี๋ยว วางสัมภาระก่อนฮะเยอะแยะมากมายนะฮะ ทีมงานกำลังมันเลยฮะ โอเคมา ตอนนี้ครับนักตกปลาโคตรเยอะนะฮะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานก่อน น้องมาก่อนนะครับ สุดยอดสุดยอด นี่ปรากฏว่าเป็นปรากฏนะฮะ นี่ของน้องตั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ไซ ส์ ก็สวย สวยเหมือนแฟนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ยิบวัด
ตัวตัวงามครับตัวงามตัวงามครับพี่น้อง ครับ นักตกปลาครับเยอะมากๆนะครับผม ปลาก็เยอะ
มาหมักว่า
ดูครับ ดูจากแสงไฟนะครับ แหก็มีนะครับนักตกปลาก็เยอะนะ โอเคครับเตรียมอุปกรณ์ก่อน อ่าครับตอนนี้ใส่เหยื่อใส่เหยื่อ
ว่า ไปที่ตุ๊ก
ไม้แรกครับเหยื่อไม้แรก ตัวเบ็ดวันนี้ครับเบอร์สิบแปดครับผม เบอร์สิบหกหมดนะครับเอาตัวเบ็ดเบอร์สิบแปดมาเล่นนะครับ ครับ ไม้แรกครับท่านผู้ชม ลองดู อ่ะ จะหมานเหมือนเขาไหมเนาะไม้แรกไม้แรก ขออนุญาตปิดไฟนะครับ ดูครับพระจันทร์คืนนี้ครับโคตรสวยเลยครับผม ดูครับ บรรยากาศครับนักตกปลานะครับเยอะแยะมากมายนะครับมีแต่เซียนนะครับผมวันนี้ โดนนะครับผม อ้าว มาแล้วครับตัวแรกครับ มาครับ มีตัวเป็นโดนครับผมนี่ ไซเบอร์เลอร์เทอร์นะฮะ มีตัวเป็นโดนฮะ สุดยอดนะครับผม ดูไซส์ปลากดครับ อันนี้ปลากดขึ้นจากแม่น้ำโขงนะครับผม ตัวงามๆนะครับดูครับ ตัวขนาดนี้ครับ โอเคครับผม ตัวเบ็ดใหญ่นะครับผมค่อนข้างจะเปลืองเหยื่อหน่อยนะครับ ตัวเบ็ดใหญ่ก็ปั้นเหยื่อใหญ่นะครับผม นี่ครับหมายครับ นี่ครับปลากดเหลืองครับผม มาอีกตัวครับผมมันมันหมานมันหมาน แอมที่สองก็มาแล้วนะครับผม สวยๆนะจ๊ะ
ตะกอดีนี่นี่
ผมเดินทางออกมาก็ประมาณก็ทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มนะครับท่านผู้ชม เหยื่อครับหน้าตาของเหยื่อครับ ฝากเหยื่อน้องใหม่ด้วยนะครับผม
เออเออ
ตัวงามตัวงาม นี่ครับผม ดูไซส์ดูไซส์ ไซส์งามเลยนะครับผม ไซส์ใหญ่ๆใหญ่ๆอ่า นะ มากันเรื่อยๆนะครับ อ่า มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ สวยงามครับไซส์นี้ครับผม ว้าวยอดครับผม เก็บครับเก็บ อยู่ครับตรงนี้แสงไฟตรงนี้จะเป็นแหนะครับ เขาวานแหกันครับผม แต่เราหากินคนละทางครับคงไม่ว่ากันนะครับผม เขาก็ทำมาหากินเราก็ทำมาหากินเหมือนกันนะครับผมก็แหก็เยอะนะครับเบ็ดก็เยอะ นะครับแสงไฟตรงนี้ก็คือนักตกปลานะครับ น้องเสือครับตามมาครับ น้องเสือครับสวัสดีครับ
ครับ
ทนไม่ไหวนะครับทนไม่ไหวตามมา
เพื่อเพื่อจะมาถึงหลงหลงทางด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ครับผม เดี๋ยวผมขอประกอบชุดสายหน้าใหม่ก่อนดีกว่าครับผมตัวเบ็ดผมว่ามันใหญ่เกินไป ไม่ใช่ว่าวัดปลาไม่ติดนะครับเปลืองเหยื่อนะครับ <laughs> นี่นี่นี่
ไหนนี่ครับไหนนี่
น้องเสือมาแล้วครับ ในระหว่างที่ผมผูกชุดสายหน้าอยู่นะครับผมโอเคครับ
เจ๊เนี่ยเจ๊
โอเค กระติกน้ำค่ะ นี่ครับกำลัง ผูกชุดสายหน้าอยู่นะครับผม โอ้เหยื่อเต็มมือเลย
ว้าย พ่อแม่
อ่าครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวเบ็ดเป็นเบอร์เจ็ดนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับเบอร์เจ็ดเป็นเบ็ดกล่องนะครับผมจะเท่ากับเบอร์สี่ของกามานะครับ ลองดูครับ ไอตัวนะครับท่านผู้ชมครับผม อ่า นี่ครับ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ ขออนุญาตเก็บนะครับ โอ้ของครับ โอ้อยู่อยู่ โอ้อยู่ครับอยู่อยู่ป้าบเข้าให้ครับผม นี่ครับมาอีกตัวนะครับผม นี่ครับใสงามๆครับ มาอีกตัวนะครับ มาอีกตัวมาอีกตัวมาเรื่อยๆนะครับผม อ้าว ครีมครีมเดี๋ยวครับ ปรากฏตัวงามๆนะครับท่านผู้ชมครับผมโอเค ลุยกันต่อนะครับ มันมืดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนให้ปลา ดูให้ปลาตอนปลากินแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับผม คนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับนักตกปลานะครับนักตกปลามาเรื่อยๆนะครับ
ไม่ได้
ครับผม
งานอยู่อ่ะ
ต้อนรับสุดหล่อครับผม
สวัสดีครับพี่
เจ้าถิ่นครับผมเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนี่เจ้าถิ่นนะฮะ หนูครับคืนนี้ครับอากาศสุดยอดครับพระจันทร์โคตรสวยนะครับผม พระจันทร์เต็มดวงครับ แจ๋วเลยทีเดียวนะครับผม นักตกปลาก็เยอะ สนุกสนานนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับผม ใกล้ๆกัน สายไหน
เฮ้ยเป้
เสือโดนนะครับหลงเสือโดนแล้ว แต่เย็นฮะหลงเสือ หลงเสือโดนนะครับผมนี่ โอเคครับ มาเรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆครับ
นี่สุดยอดครับฝีมือนะครับน้องเสือครับผม
มาทีหลังดังกลัวครับ
โอ้โหนี่ครับผม
หัวเราะดังกลัวครับ
อย่าหัวเราะดังกว่านะฮะ สวยครับสวยเก็บนะครับ อยู่ไหมครับ โอ้โห อะไรงัดขึ้นงัดขึ้นครับน้องเสือครับติดๆเลยครับลงกินลงกินนะครับ
ยอดครับ
มีตัวเป็นโดนครับลงเป็นกิน เหยื่อค่ายไหนครับอยากรู้ไหมครับ
อุ้ย
โอ้โหพอดีพอดี
ไข่เหม็นอ่อนทัวครับ
โอ้โหนะครับใส่เหม็นออนทัวร์ไปกันออนทัวร์นะครับผม
ใช่ไข่เหม็นอ่อนทัว
<laughs> น้องเสือครับ สายลุยกับทีมงานนะครับผมลุยทุกงานนะครับ ค่าตัวน่าจะแพงนะฮะ สุดยอดสุดยอด นี่ครับเจ้าถิ่นโดนนะครับผม
โอ้เพิ่งโดนตัวแรกพี่
โอ้โหตัวงามนะฮะ
สวยๆแล้ว
นี่สุดยอดเลยครับผม เหยื่อม้ามนะครับ ม้ามหมักนะครับผมหมักเองนะครับไม่ต้องซื้อนะครับผมซื้อแต่ม้ามนะครับ <laughs> สุดยอดนะครับผม เสือจัดมาอีกตัวนะครับน้องเสือจัดมาอีกตัว นี่ครับสายงามๆนะครับผมก็มาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆครับจากแม่น้ำโขงนะครับผม ไหนครับไหนไหนโอ้โห นี่ครับผมโอเคครับ
สวยสวย
เอ้ย ขี้โกงครับขี้โกงเนี่ย ผมมาขี้โกงแน่นอนเลย
ไม่โกงครับไม่โกงครับ ทิ้งเป็นโดนฮะ ท่านตัว
ดูหน้าตาครับดูหน้าตาคนคนคนตก
หล่อไหม
หล่ออิฐหล่อปูน ครับผมตอนนี้ครับปลากดนะครับเริ่มกินห่างตัวแล้วนะครับผม ผมก็เลยขึ้นมาเอา ผ้าใบนะครับ เอาไปนอน นอนรอปลาเข้านะครับผม เดี๋ยวยังไง รอติดตามนะครับทริปนี้ครับเหมือนเดิมครับยันหว่างนะครับผม แต่ก็ต้องได้นอนซะก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับผมรถติดลมครับ โอ้ ไม่น่าเลยครับผม คนเดียวด้วยครับ หาวิธีเอาขึ้นก่อนนะครับผม โอ้โห โอ้ โห โอ้ ถอยหลังอย่างเดียวครับ เกือบไม่รอดครับ โอ้ ถอยกลับครับผม ตอนนี้ครับเป็นเวลาตีสามครึ่งนะครับผม ตีสามกว่าๆนะครับ นอนพอแล้วครับนอนอิ่มแล้วครับ
ขับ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 
ครับ น้องเสือจัดมาอีกแล้วครับผม
โอ้ได้บักเวียดมาด้วย
ฮะ
เนี่ยบักเวียดมานะ
สุดยอดสุดยอด น้องเสือจัดมาอีกตัวครับ
นี่เป็นโดน
ปรากฏปรากฏกดเหลืองนะครับผม เนี่ยตีสามกว่านะครับตอนนี้ ทำแต้มมาอีกแล้วครับผม ว้าวไซส์สวย โดนนะครับของผมครับผม อ๋อ โอ้โหครับ ใช้เบ้งๆเลยครับผม
เอาบาเดียวไซใหญ่เลย
ดูครับ อืม ดูไซส์ครับผมตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ครับผม ไม่รู้ซองบุหรี่ใครนะครับดูจากซองบุหรี่ครับผมสไลด์มันงามครับผม นี่ปรากฏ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  ไม่รู้ครับผม นี่ หลุดแล้วโอเค เมื่อกี้ติดหินนะครับ นี่ครับ ปรากฏลุยโคลนครับผม ติดโคลนขึ้นมาติดดินขึ้นมา นี่ครับ สวยหรู ดูครับท้องฟ้าครับผม ใกล้สว่างแล้วครับ นี่ครับเริ่มสว่างแล้ว ปรากฏก็มาเรื่อยๆนะครับ อืม ดูเอาโดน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  นี่ครับปรากฏครับผม ปรากฏคู่กับแสงจันทร์นะครับตัวนี้โอเค มาเรื่อยๆนะครับผม เช้าแล้วครับเช้าแล้ว นี่ครับผลงานครับผม เรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ปลากินห่างตัวนะครับแต่ก็พอมีตัวให้ชมกันนะครับ พอมี ก็พอมีตัวให้กินนะครับผม แต่รู้สึกว่าตอนนี้ลิ้นเริ่มพันกันนะครับ ฝั่งนู้นครับนักตกปลานะครับยังไม่กลับครับผมเหมือนกันนะครับ สู้เต็มที่ครับผม ก็ได้เรื่อยๆกันอยู่นะครับผม น้องเสือมาแล้วครับน้องเสือมาแล้ว
โอ้แบบนี้เลยครับ
โอ้โห ไซส์งามๆอยู่ครับ นี่ อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้านะครับผม สายงามสายงาม
อ่าเต็มคำเลย
เต็มคำเต็มคำเต็มปาก
ไม่สิบหกนะครับ
ปลากดแม่น้ำโขงนะครับ ลำห้วยบังอี่นะครับผม ชมกันยาวๆนะครับท่านผู้ชม นี่นักตกปลาอยู่ข้างล่างก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็มี
เราวัน วันไหนอะ
อ่ะ ควบสองควบสอง น้องเสือไปฉี่ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ก็ เช้าแล้วครับก็ใกล้จะเริ่มสายแล้วครับผมได้เวลากลับบ้านกันนะครับ มาดูผลงานก่อนนะครับก่อนที่เราจะกลับนี่ครับผม ผลงานวันนี้ครับ น่าจะได้ สามสี่ โลอยู่ครับผม นี่ กระติกใบใหญ่นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นน้ำนะครับผม สองคนกับน้องเสือนะครับ ปลากดตัวงามๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับคละกันไป โอเคครับทริปนี้ครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ลากันแบบ บรรยากาศดีๆเช้าๆนะครับผม สำหรับทริปนี้ครับ คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม น้องเสือน้องเสือ นี่สุดยอด